สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน ก่อนอื่นจารย์แนะนำชื่อก่อนนะจารย์ชื่อยุรีวรวิชัยยันนะคะ ห้องพักเราก็รู้จักแล้ว ห้อง 1902 ห้องสาขาวิชานะคะ ทีนี้วันเวลาที่ เราจะเข้าพบจารย์ได้ก็วันพุธก็ได้ทั้งวันเข้าไปหานะคะ วิชานี้เดิมชื่อวิชาทฤษฎีสถิติ1 Statistical Theory 1 ตรงนี้นะคะสำหรับหลักสูตรเดิมก็คือนักศึกษาตั้งแต่ปี 50 49 48 ลงมา จะใช้ชื่อวิชาทฤษฎีสถิติ1อันนี้ก็มาเปลี่ยนชื่อตั้งแต่หลักสูตรปีพ.ศ. 2551 ก็คือนักศึกษาที่เข้ารหัสตั้งแต่ ปี 51 เป็นต้นไป 51 52 53 ไปนะคะ จะใช้ชื่อวิชาที่ เปลี่ยนชื่อเป็นวิชา สถิติเชิงคณิตศาสตร์นะคะ Mathematical Statistics วิชานี้ก็จะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับทฤษฎีทางสถิติ แล้วก็มีการพิสูจน์ ตอนที่เราเรียนในสถิติทั่วไป บางคนเรียนสถิติหนึ่งสำหรับวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ ก็จะเรียนหัวข้อบางหัวข้อน่ะซ้ำเดิม แต่ก็จะเน้นไปที่การพิสูจน์เพิ่มขึ้นนะคะ เราอาจจะเจอกฎของเบย์อีกครั้ง ตอนที่เราเรียนสถิติทั่วไปเราเจอกฎของเบย์แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเจอกฎของเบย์อีก แต่ว่าก็จะเน้นไปในการพิสูจน์นะคะ คราวนี้ course outline ตรงนี้นะคะ จุดมุ่งหมายรายวิชานี้ก็ให้นักศึกษาได้รับความรู้พื้นฐานทางด้านทฤษฎีสถิตินะคะ รู้จักการพิสูจน์ทฤษฎี แล้วก็หัวข้อที่เราจะเรียนนะคะ ตั้งแต่เรื่องทฤษฎีความน่าจะเป็น เราเห็นหัวข้อเล็กๆอย่างเงี้ยรายละเอียดมีเยอะนะคะ รายละเอียดในแต่ละหัวข้อก็จะมีอีก มีย่อยลงไปอีกนะคะ ก็เรียนความน่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขก็เคยเจอแล้วใช่ไหมคะ ความเป็นอิสระ ตัวแปรสุ่ม ฟังก์ชันตัวแปรสุ่มนะคะ ค่าคาดหวังความแปรปรวนที่จริงก็รู้จักแล้ว แต่ก็จะ ไป ในเชิงพิสูจน์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวแปรชนิดไม่ต่อเนื่อง การแจกแจงของตัวแปรชนิดต่อเนื่อง คือหลักสูตรใหม่ที่ของนักศึกษาตั้งแต่ปี 51 ก็จะเพิ่มหัวข้อนี้ขึ้นมาแค่นั้น ก็ต่างจากหลักสูตรเดิมแค่หัวข้อนี้นะคะ ทีนี้เกณฑ์การประเมินผลนะคะ ก็จะสอบกลางภาค midterm เราจะสอบ 35% นะคะ สอบปลายภาค 35% ทดสอบย่อย เดี๋ยวอาจารย์จะให้คำถามไป แล้วก็อาทิตย์หน้า ช่วงเวลา 9 โมงถึง 9 โมง 15 จะเป็นการทดสอบย่อยนะคะ ทีนี้การทดสอบย่อยเพื่อให้ รู้ว่านักศึกษาเนี่ยทำด้วยตัวเองจริงๆงั้นท้ายชั่วโมงจะต้องมาท่องให้อาจารย์ทีละคน ต้องมาท่องให้อาจารย์ทีละคนทำไมถึงจะต้องท่องนิยามต่างๆเพราะว่ามันจะต้องเอาไปใช้ตลอดนะคะใช้ไปเรื่อยๆทุกหัวข้อเพราะฉะนั้นถ้าเราจำนิยามตรงนี้ไม่ได้หัวข้อถัดไปเราก็จะไม่รู้เรื่องมันจำเป็นจะต้องท่องนิยามนะคะ แล้วก็สอบปลายภาคก็ 35% ก็ทดสอบย่ออย่างที่ว่าเนี่ยนะคะอาจารย์จะให้ คำถามเราไปแล้วก็เราไปเขียนท่องมานะคะ ส่วนการบ้านก็จะเป็นแบบฝึกหัดก็อาจจะขึ้นที่เว็บไซต์ให้เราเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะคะแนนจิตพิสัยก็การเข้าเรียนตรงเวลานะคะ ใครขาดเรียนก็ต้องมาหักตรงนี้แต่ถ้าไม่สบายจริงๆก็ส่งใบลานะคะ ส่วนการตัดเกรดก็ใช้การตัดเกรดแบบอิงกลุ่มใช้หลักการ T-score ก็คือนำคะแนนของทุกคนมาหาค่าเฉลี่ย นะคะหาส่วนเวมาตรฐานแล้วก็ตัดไปตามหลักการของ T-score อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อคร่าวๆในแต่ละสัปดาห์นะคะแต่บางครั้งก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นั้นสัปดาห์แรกก็เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ การทบทวนความรู้พื้นฐานไปก่อนนะคะ หัวข้อต่างๆที่เราเห็นตรงนี้นะคะเราเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เลย ส่วนวันสอบนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอแก้ไขนะคะวันสอบนี้ยังไม่ใช่ อันเข้าไปที่เว็บไซต์ statrmut.com เว็บไซต์ของสาขาเคยเข้าไปหรือยัง นี่แหละเว็บไซต์นี้นะคะเข้าไปดู course outline อันไม่ต้องปริ้นก็ได้ค่ะ อยากจะเข้าดูตอนไหนก็เข้าได้นะคะจะได้ไม่ต้องใช้กระดาษมากลดภาวะโลกร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหาเลย เนื้อหาที่จะเริ่มตรงนี้ก็ ทบทวนความรู้พื้นฐานนะคะสัปดาห์ที่1ที่เราจะเรียนก็ทบทวนความรู้พื้นฐาน การทดลองสุ่มลืมหรือยังเดี๋ยวให้ฝึกเขียนการทดลองสุ่มคืออะไรนะคะปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space เหตุการณ์ event นะคะ แล้วก็มาทบทวนทฤษฎีการนับมีอะไรบ้างคะกฎการบวกกฎการคูณจัดลำดับจัดหมู่ แล้วก็มา กฎทางพีชคณิตของเซตความรู้เรื่องเซตจำเป็นต้องมาใช้ในสถิติเยอะนะคะเพราะฉะนั้นความรู้เกี่ยวกับเรื่องเซตต้องไปทบทวนเยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อแรกนะคะ หยิบเศษกระดาษขึ้นมาคนละแผ่น เขียนว่าฝึกปฏิบัติสัปดาห์ที่1ให้เราเขียนความหมายการทดลองสุ่มทบทวนซิพอจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ก็ ยกตัวอย่างก็ได้ เราคิดว่าอะไรมั่งเป็นการทดลองสุ่มนะคะ เป็นไงมั่งการทดลองสุ่มคืออะไร คืออะไรคะ เราเขียนว่าไงกันมั่ง ตัวอย่างก็ได้ตัวอย่าง การโยนลูกเต๋าเป็นตัวอย่างการทดลองสุ่ม โยนเหรียญได้ไหม หยิบไพ่ได้ไหม ดูตัวอย่างก่อนค่อยไปสรุปนิยามนะคะ ตัวอย่างการทดลองสุ่มอย่างเช่นการโยนเหรียญ1อัน1ครั้งบอกได้แน่นอนไหมว่าผลลัพธ์ขึ้นหัวแน่ๆก้อยแน่ๆบอกไม่ได้ใช่ไหมคะอันนี้คือลักษณะการทดลองสุ่ม สิ่งที่เราบอกได้คืออะไรคะผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด หรือทอดลูกเต๋าก็เหมือนกันบอกได้ว่าผลลัพธ์มีอะไรมั่ง1 2 3 4 5 6ใช่ไหมคะผลลัพธ์ทั้งหมด ทีนี้ถ้าเราใส่วงเล็บปิดปีกาครอบเข้าไปก็คือสัญลักษณ์ของเซตนะคะเซตของผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มเราจะเรียกว่า sample space นะคะ สมาชิกแต่ละตัวของ sample space ตรงนี้เราจะเรียกว่า sample point จุดตัวอย่างนะคะ เขียนอีกครั้งหนึ่ง sample space ปริภูมิตัวอย่างคืออะไร ต้องบอกว่าเป็นเซตใช่ไหมเซตของอะไรล่ะก็เซตของผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด ของการทดลองสุ่ม ได้ไหม sample space คืออะไร เวลาเราจะให้นิยามการทดลองสุ่มนะคะก็เพียงแต่นึกถึงโยนเหรียญ1อัน1ครั้งตรงนี้ก็ได้ เราก็จะเห็นว่าเวลาที่เราโยนเหรียญลงไปเราไม่สามารถทำนายผลลัพธ์ได้แน่นอนใช่ไหมว่าขึ้นหัวแน่ๆก็แน่ๆบอกไม่ได้แต่สิ่งที่เราบอกได้คือผลลัพธ์ทั้งหมดมีอะไรมั่ง อันนี้ก็คือการทดลองสุ่มนะคะมันมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ การทดลองสุ่มก็คือการทดลองนะคะที่เราไม่สามารถทำนายผลลัพธ์ได้แน่นอนว่าจะขึ้นผลลัพธ์อะไรผลลัพธ์เราจะเรียกว่า outcome หรือว่าจุดตัวอย่างเมื่อกี้อันเดียวกันนะคะ แต่สิ่งที่เราบอกได้คือผลลัพธ์ทั้งหมดมีอะไรมั่งอันนี้คือนิยามการทดลองสุ่ม ในฐานะที่เป็นนักศึกษาสาขาสถิติ ความหมายการทดลองสุ่มไม่ได้นี้ไม่ได้นะคะ ถัดไป sample space ให้นิยามว่าไงคะ ต้องบอกว่าเป็นเซตนะคะ เซตของผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มนะคะจะเรียกว่า sample space หรือปริภูมิตัวอย่างนะคะก็แทนด้วยตัวอักษร S ตัวใหญ่นะคะ สมาชิกแต่ละตัวใน sample space จะเรียกว่าจุดตัวอย่างหรือ outcome อันเดียวกันนะคะผลลัพธ์ outcome หรือจุดตัวอย่าง sample point เป็นไงที่เขียนเหมือนจานไหม เหมือนกันไหม คล้ายๆ อันนี้คือของเก่าที่เราเรียนนะจารย์กำลังทบทวนของเก่าเพื่อจะไปเชื่อมโยงกับความรู้ใหม่นะคะเพราะสิ่งเหล่านี้ก็คือจะต้องเอาไปใช้ต่อ เวลาที่เราเรียนวิชาพื้นฐานน่ะทิ้งไม่ได้นะคะความรู้มันก็จะเอามาต่อยอดแคลคูลัสก็เหมือนกันก็ต้องเอามาใช้นะคะ การ integrate การ differentiate ต้องเอามาใช้หมด เสร็จนะมาศัพท์ตัวต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูลักษณะของปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space จะแบ่งเป็น3ลักษณะนะคะ เมื่อกี้ที่เราทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งนะคะเป็นการทดลองสุ่มใช่ไหมคะผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดคือ1 2 3 4 5 6 ตรงนี้เซตของผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มเราจะเรียกว่าเป็น sample space หลังจำนวนสมาชิกใน sample space ตรงนี้ เรานับได้ถ้วนว่ามีทั้งหมด6ตัวมีสมาชิกทั้งหมด6ตัวลักษณะนี้เราจะเรียกว่า เป็นปริภูมิตัวอย่างที่เป็นจำนวนจำกัดแล้วก็นับได้ถ้วนว่ามีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวนะคะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า countably finite นะคะ ลักษณะที่2นะคะจำนวนนักศึกษาที่เข้าใช้บริการห้องสมุดใน1วัน จำนวนนักศึกษาที่เข้าใช้ห้องสมุดอาจจะไม่ เข้าใช้เลยสักคนใช่ไหมคะเข้ามาใช้1คน2คนอันค่าตรงนี้จะไปเรื่อยๆก็คือมีจำนวนอนันต์แต่ว่าค่าแต่ละค่านี้เป็นจำนวนนับนะคะก็เลยเรียกว่า sample space ลักษณะนี้ก็จะเรียกว่า มีจำนวนอนันต์นะคะแต่ว่านับได้ก็คือค่าแต่ละค่านี้เป็นจำนวนนับได้นะคะ countably infinite อีกลักษณะหนึ่งนะคะ ก็มักจะเป็น ค่าของตัวแปรสุ่มนะคะที่เกิดจากเครื่องมือวัดผลผลิตข้าวตรงนี้นะคะถ้าเราเขียน sample space ออกมา ผลผลิตข้าว มีค่ามากกว่า0น้อยกว่า infinity ตรงนี้อาจจะหน่วยเป็นตันนะคะ ค่าเป็นช่วงจำนวนจริง งั้น x มากกว่า0ตรงนี้ x เป็นอะไรได้บ้างคะ 0.1 ได้ไหม ได้ 0.11 ได้ไหมได้ 0.1111 ลักษณะของจำนวนจริงนะคะค่า มันจะมีจำนวนเป็นอนันต์นับไม่ถ้วนนะคะลักษณะนี้เราจะเรียกว่า Sample space ลักษณะนี้จะเรียกว่ามีจำนวนอนันต์แล้วก็นับไม่ได้ก็คือค่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งไปเรื่อยค่าไม่ใช่จำนวนนับ นับไม่ได้นะคะ uncountable infinite ลักษณะ sample space ก็จะมี3ลักษณะนี้นะคะ ศัพท์ตัวต่อมาคำว่าเหตุการณ์ เหตุการณ์คืออะไรคะ เขียนลงกระดาษฝึกปฏิบัติ จำได้ไหมเหตุการณ์คืออะไร คืออะไรนะ เขียนไปไม่เป็นไร เหตุการณ์คืออะไรคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเหรอ อันนั้นมันเหตุการณ์ทั่วๆไป เหตุการณ์ในทางสถิติคือเซตย่อยหรือสับเซตของ sample space ของปริภูมิตัวอย่าง เหตุการณ์ในทางสถิตินะคะ หมายถึงเซตย่อยของปริภูมิตัวอย่าง หรือสับเซตของ sample space นะคะ อันเรื่องเซตก็เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ทบทวน ความรู้เรื่องเซตนิดนึงนะคะ สมมุติให้เซตหนึ่งมา มีสมาชิกคือ A B C หลักการเขียนเซตสมาชิกแต่ละตัวเราต้องคั่นด้วยคอมมาใช่ไหมคะ ถามว่าเซตที่กำหนดให้ตรงนี้มันมีสับเซตหรือเซตย่อยอะไรมั่งให้เราเขียนเลยสับเซตของเซตตัวนี้มีอะไรมั่ง เขียนลงกระดาษฝึกปฏิบัติเลยนะคะ อันถ้าบอกให้คำนวณ หรือฝึกปฏิบัตินะคะ ให้ลงที่กระดาษฝึกปฏิบัติ ซึ่งจะต้องส่งท้ายชั่วโมงทุกครั้ง ได้กี่สับเซตหรือได้กี่เซตย่อย 3เองเหรอ 8 ใครได้8มั่ง จะต้อง8นะคะ งั้นเวลาเขียนก็เพียงแต่เรานำสมาชิกแต่ละตัวเนี่ย มาใส่วงเล็บปีกา ก็คือได้แต่ละเซตขึ้นมา พอทีละตัวใส่เสร็จก็หยิบมาทีละ2นะคะ ก็เป็น A B A C B C เสร็จแล้วก็หยิบทีละ3พอทีละ3ก็คือตัวมันเองก็หมด แล้วก็ตามด้วยเซตว่าง จำนวนสับเซตย่อยทั้งหมดเนี่ย8มีสูตรในการคำนวณนะคะ สูตรก็คือ2ยกกำลัง n n ก็คือจำนวนสมาชิก ของเซตที่เราจะมาหาเซตย่อยของมันนะคะตัวนี้มีสมาชิก3ตัวใช่ไหมคะ n ก็คือ3 2ยกกำลัง3เป็น8นะคะ เราลองหาเซตย่อยสับเซตของ sample space ตรงนี้ให้อาจารย์กำหนด sample space ตรงนี้ขึ้นมาให้ สมาชิกมี2ตัวหัวก้อย เขียนสับเซตหรือเซตย่อยคล้ายๆตรงนี้ มีสมาชิกกี่ตัวโอ้โทษที มีเซตย่อย4เซตย่อยนะคะ ก่อนจะได้ sample space ต้องมีการทดลองสุ่มมาก่อนนะคะอัน sample space นี้ต้องมาจากการทดลองสุ่มอันใดอันหนึ่ง ตัวนี้ก็มาจากการโยนเหรียญ1อัน1ครั้งเป็นการทดลองสุ่มนะคะ จำนวน subset ของ sample space ตัวนี้ก็คือจะมีทั้งหมด4 subset เราไล่ได้ตามนี้นะคะ เขาให้เรียก เซตย่อยตรงนี้คือ subset ของ sample space เขาให้เรียก subset ของ sample space ว่าอะไรคะว่าเหตุการณ์ อันเซตย่อยตรงนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ sample space ตัวนี้นั่นเองนะคะ อันทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์ ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ sample space ตัวนี้นะคะ เหตุการณ์ที่มีสมาชิกตัวเดียว อย่าง2อันแรกตัวนี้นะคะหัวอันเดียวก้อยอันเดียวจะเรียกว่าเหตุการณ์เดี่ยว simple event นะคะเหตุการณ์ที่มีสมาชิกตั้งแต่2ตัวขึ้นไปจะเป็น2เป็น3เป็น4ก็แล้วแต่นะคะจะเรียกว่าเหตุการณ์รวม compound event เซตว่างจะเรียกว่าเหตุการณ์ที่ไม่มีโอกาสเกิดนะคะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวให้เราลอง ฝึกเขียน sample space นะคะของการโยนเหรียญ3อัน1ครั้งการโยนเหรียญ3อัน1ครั้งเป็นการทดลองสุ่ม เราไม่สามารถบอกได้แน่นอนว่าเหรียญ3อันตรงนี้จะขึ้นอะไรมั่งนะคะแต่สิ่งที่เราบอกได้คือผลลัพธ์ทั้งหมดมีอะไรมั่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เราไล่ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือเขียน sample space นะคะ ก็ใช้แผนภาพต้นไม้ช่วย tree diagram ยังจำได้ไหม โยนเหรียญอันแรกอาจจะขึ้นหัวหรือก้อยก็ได้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ต่อผลลัพธ์ของเหรียญที่2ไป หัวก้อยหัวก้อยไปเรื่อยนะคะ ใช้แผนภาพต้นไม้ช่วยไล่ ก็ไล่ไปตามก้านถูกไหมคะยึดตัวสุดท้ายเป็นหลักทีนี้ก่อนจะมาตัวสุดท้ายเราก็ดูว่าต้องผ่านผลลัพธ์อะไรมามั่งก็เขียนออกมา ลงมือเขียน sample space ครบ8หรือยัง ไล่ไปตามก้านนะคะ แผนภาพต้นไม้ก็จะช่วยให้เราไล่ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดออกมาโดยไม่ ซ้ำไม่ขาดไม่เกินนะคะ ถ้าเราโยนเหรียญ5อัน1ครั้งไหวไหมเขียนไหวไหมแผนภาพต้นไม้ ต่อไปอีก5ก้านเนี่ยไหวไหม ไม่ไหวนะคะเพราะฉะนั้นกรณีที่ จำนวนสมาชิกใน sample space หรือในเหตุการณ์มันเยอะมาก เราก็จะอาศัยทฤษฎีการนับเข้ามาช่วยนะคะ อันตรงนี้เราพอไล่ได้ใช่ไหมคะก็เขียนออกมาจะ ได้ผลลัพธ์ทั้งหมด8ผลลัพธ์ตามนี้นะคะ คราวนี้เขียนเหตุการณ์ให้อาจารย์นะคะ การเขียนเหตุการณ์เราอาจจะเขียนอธิบายในรูปข้อความเนี้ย A เป็นเหตุการณ์ที่ได้หน้าเป็นก้อย2เหรียญอันนี้คือเขียนอธิบายเป็นข้อความ ทีนี้เขียนในรูปของเซตก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ลงมือเขียนเหตุการณ์ A ในรูปของเซต A มีสมาชิกกี่ตัว 3 นะคะ ก็คือเราไปค้นใน sample space ว่าสมาชิกตัวไหนใน sample space ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขของเหตุการณ์ที่กำหนด เขาบอกว่าให้เป็นก้อย2เหรียญใช่ไหมคะ ก็มีอะไรมั่งล่ะ หัวก้อยก้อย ก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยหัวนะคะ ก็หยิบมาเป็นสมาชิกของเหตุการณ์ A อันการเขียนเหตุการณ์อาจจะเขียนอธิบายเป็นรูปข้อความอย่างเงี้ยนะคะ หรือเขียนในรูปของเซต การเขียนเซตก็อันนี้จะเรียกว่าเขียนแบบแจกแจงสมาชิกใช่ไหมคะ อีกแบบหนึ่งก็คือเขียนแบบมีเงื่อนไขนะคะ มาดูคำศัพท์ตัวต่อมานะคะ คำว่าเหตุการณ์ที่แยกจากกันโดยเด็ดขาด หนังสือบางเล่มใช้คำว่าเหตุการณ์ที่ไม่เกิดร่วมกันนะคะ joint แปลว่าร่วมนะคะ dis ก็ไม่ disjoint ก็คือไม่ร่วม disjoint event หรืออีกศัพท์ตัวหนึ่งก็คือ mutually exclusive event เหตุการณ์ที่แยกจากกันนะคะ หรือเหตุการณ์ที่ไม่เกิดร่วมกัน เดี๋ยวเรามาดูนิยามนะคะ A กับ B เป็นเหตุการณ์นะคะ ถ้าเรานำสองเหตุการณ์นี้มา intersect กัน แล้วปรากฏได้เซตว่างนะคะ เราก็จะกล่าวว่าสองเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่แยกจากกัน